<laughs> เมื่อเหม็นกันมาแล้ว
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel ค่ะ
เมื่อเหม็นกันมาแล้ว
ดูน้องไหมทองกับคุณลุง
อ่ะเอามามา
คุณลุงคุณลุงขึ้นมาจากสวน เพิ่งจะขึ้นมาจากสวนนะคะอยากจะพักผ่อนเอนกายซะหน่อย แต่น้องไหมทองพอเห็นคุณลุงคุณตานอนลงก็ขึ้นเลยนะคะ กระโดดขึ้นไปขี่เลยหยอกเลย โอ้ยน้องไหมทอง
อืมอืมอืม
อืมคือมาข่มเหงตาแท้บาดนี่ฮะ
อืมอืม
ฮะรักมากก็หยอกมากก็กัดเจ็บนะเนี่ย น้องไหมนี่อืมอย่าให้
เอาลูกมา
อย่าให้เลียปากนะคุณลุง เพราะว่าน้องออกไปข้างนอก ดูดูดู
ไม่ได้กัดเลย
ดูน้องไหม ดูน้องไหมที่คะทำไม ทำไมน้องไหมจวง
สวัสดีค่ะแม่ลูกสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่
ขี่คุณลุงแบบนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะหุ่นเบื้องกล่องยายเบื้องกล่อง
สวัสดีน้องไหม
เบื้องกล่องแล้วดูกล่องดูกล้องนะ
ดูสิเนี่ย
นะดูกล่องนะ
ดูดูน้องไหม ดูน้องไหม อือหือ
นะนะ ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่น่ารักเลยลูก
เล่นกับคุณตาเล่นกับคุณตาตลอดเลยไหมทองนี่เล่นกับ
ไม่น่ารักเลยกัดอย่างนี้ไม่น่ารักเลย
ไหมทองเล่นกับคุณตาดูยังไม่ได้ล้างเลยก็โอ้โห
อยากนอนด้วยจะมานอนด้วย นอนด้วย
น้องไหม น้องไหมชอบเล่นกับคุณตา ดูสิเนี่ย เป็นความสุขของน้องไหมทองจริงๆเลยนะคะ เนี่ย พอคุณตานอนลงน้องไหมก็ขึ้นขี่เลยดูสิจะหลับด้วยหาวอีกต่างหากนะเนี่ย
นอนนะ
เฮ้ยจะนอนกับคุณตา
นอน นอนนอนนอน
จะหลับเลย กระโดดขึ้นขี่เลย
นอน
ไหมทอง อีหยาดีร้ายบ่ได้ขี่ตาฮะ
นอนเลย นอนเลยนะนอนนอนนอน
ฮะ ได้ขี่ตา
เอาละเอาละ
อ่า
เอาละ เอาละเอาละ
มีความสุขมากเลยเหรอได้ขี่ตานั่น
เอาละเอาละเอาละ
โอ้โห
เอาละเอาที่นอนดีๆ
ดูที่เนี่ย ดูน้องไหมทองจี
เอาแล้ว จะหลับแล้ว
โอ้ตายละ
อ่ะจะหลับแล้ว
เสียง
จะหลับ
โอ้ยจะหลับแล้ว น้องไหมทองจะหลับแล้วค่ะ น้องไหมทองอยากจะนอนกับคุณตา ไหมทองจะนอนกับคุณตานะคะ
จะหลับแล้ว
หาว
จะหลับแล้ว
หาวแล้วหาวแล้วจะหลับแล้วเอาเอา
จะหลับแล้ว
ดูสิ
ไม่ต้องจะหลับแล้ว
ดูน้องไหมทองสิ
จะหลับแล้ว
โห พี่ปอมหรือพี่ปอยล่ะนี่คุณลุง
ผมแล้ว
น่าจะปอยนะในห้องนั้นนะ
ไม่รู้
ดูสิ ดูสิ ตาพูดเยอะๆเร็ว มันจะได้กลบเสียง
หลับแล้ว นอนแล้ว
<laughs> ไหมทอง
หลับแล้วเหรอ จะหลับแล้วเอา
ไหมทองผ่องอำไพดูอีหลาจะนอนเหรอลูกเอ้ยอีหลาจะนอนตัว
ไม่หลับแล้วไม่หลับแล้ว ไม่หลับไม่หลับแล้วจะหลับแล้ว
นี่ไหม น้องไหมจะนอนกับคุณตาอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงโต๊ะของมาแล้วลูก
เสียงอะไรเสียงอะไร
ของมาส่งแล้ว
เสียงอะไรคะเสียงอะไรคะ
ของมาส่งแล้ว
เสียงอะไรคะ เสียงใครเปิดประตู
นอนแล้วจะนอนแล้ว
เสียงใครเปิดประตูคะเนี่ย
นอนเถอะ นอนนอนนอน
โอ้โห
ไม่ต้องไป
เสียงใครเปิดประต
นอนเนอนเลย
อ่ะน้องไหมนอนน้องไหมนอน
หลับตาเลย หลับตาเลย
นอนหลับเร็วดูจิดูจิ ดูเขาจิ พอคุณตานอนลงจะพักหน่อยก็ไม่ได้ขึ้นไปทับเลย นะขึ้นไปทับเลยจะนอนด้วยเลยน้องไหมทองนี่ เสียงใครมาเสียงใครมา แอบปอยมาดูนี่ดูจิพอตานอนลงมันก็ไม่ยอมให้นอนอยู่เฉยๆเลยเนี่ยเอ้ยอยู่กับตาเลยนี่
โอ้ โอ้
นอนลงนอนลง
หมองนอนบ่นะ
เฮ้ย
นอนลงนอนลง
เห็นตานอนที่ไหนก็ขึ้นไปขี่ก็นอนด้วยสิ
นอนลงนอนลงอ่านอนลงนอนลง
เฮ้ยไหมทองเอ้ยตาไม่ได้นอนอยู่ดีเนาะพอแต่นอนลงขึ้นขี่รถย่ามไหนก็ได้
โอ้ยว่าแต่เราขึ้นทางที่นอนกระโดดอัน
มีความสุขมากที่ได้นอนกับคนนี่ที่ได้อยู่ด้วยนี่
กระโดดขึ้นไปอันทางที่นอนยังกดหัว
เออเฮ้ย ดูสิ โซฟาก็เก่ามากแล้วจะได้เปลี่ยนอยู่
เฮ้ย
น้องไหม ไหมทอง ดูสิจะอยู่กับใครดีอยู่กับตาหรืออยู่กับแม่ปอยดี ฮะ
คุณน่ะ
น้องไหมจะอยู่กับตาหรืออยู่กับแม่ปอยดีนี่ฮะโอ้จะอยู่กับแม่ปอยนี่จะอยู่กับแม่ปอยด้วย
อ่ะขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้
ฮะน้องไหมจะอยู่กับแม่ปอย
ขึ้นมาที่
จะอยู่กับแม่ปอย
ยังเพ่งกูเลยเนาะ
เพลงปอม
เออโอ้ผักเนาะ
ฟังเธอกระดีกีตาร์
ดีแต่ว่าเขาว่าไอ้คลิปน้องไหมทองตรวจสอบตรวจสอบ
อีหยังเนาะ
น้องตรวจสอบมีอะไรมาเนาะมีพัสดุอะไรมาเนาะ
อย่ากระโดด
มีพัสดุอะไรมาเนาะน้องไหมสำรวจ
อย่ากระโดดขึ้นกระโดดขึ้นโอ๊ ย นี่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 
ทองผ่องอำไพ
โอเค